ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมกรสำหรับชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ และชาวราศีเมษชาวราศี ตุลชาวราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดๆเช่น คุณเป็นคนราศีกันย์คุณเป็นคนราศีมีน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆอยู่ในราศีมกร คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วันบวกลบนะครับ ทีนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวอังคารศูนย์รังสีกับ ดาวทิพย์คิวปิโดเท่ากับ จุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ความตั้งใจที่จะแต่งงาน ปฏิบัติกิจภายในหมู่คณะ กลุ่มการงาน การแต่งงาน คู่สมรส กิจกรรมทางศิลปะ กิจกรรมของกลุ่มสมาคม อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดเรื่องเอ่องานเรื่องโชคดี เอ่อโอกาสที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับ ที่ สี่ องศา สามสิบห้า ลิบดาในราศีมกรนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ จุดที่มันสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือ ดาวทิพย์ เอ่อ คิวปิโด กับดาวอังคาร center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี ทีนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกจุด mid point ก็คือที่ที่ผมบอกว่าสี่องศาราศีมกรสามสิบห้าลิบดาเนี่ยอันนี้ได้รับอิทธิพลของตัวนี้เลยนะครับ ของเอ่อดาว เอ่อดาวพฤษภก็คือหมายถึงว่าราศีพฤษภก็คือเอ่อดาวศุกร์ อันนี้ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ เอ่อ เช่นยกตัวอย่างว่า บางคนเอ่อทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณทำให้คุณได้งานได้ผลประโยชน์ คราวนี้เนี่ยคนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้เราจะมาสรุปคลิปนี้กันนะครับ เอ่อ เรามาดูครับเอ่อดาวอังคารในการโคจรจริงนะครับวันนั้นก็ ดาวอังคารเนี่ยก็ ก็อยู่ที่หนึ่งองศาราศีพฤษภยี่สิบสองลิบดาอยู่เก้าองศาราศีเมษ ก็คือ เอ่อ อังคารเมษศุกร์ก็คือ กิจกรรมเรื่องของ เอ่อความรักที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่าเรื่องของเงินที่เกิดขึ้นใหม่ ธุรกิจการงานการติดต่อที่เข้ามา แล้วก็ดาวอังคารเนี้ย มาเจอกับดาวศุกร์นี่ไหม ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์รายได้แล้วก็ ทำมุมสี่สิบห้าเอ้ยเก้าสิบองศากับดาวดาวทิพย์วคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่ง ซึ่งเอ่อ ดาวศุกร์กับดาวทิพย์วคนุษเนี่ยสามารถแปลความหมายว่า มีเสน่ห์ดึงดูดนะ แรงผลักดันในมนุษย์ พลังดึงดูดอันมหาศาลความคลั่งไคล้ความรักอันรุนแรงเห็นไหม คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบองศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่าทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่าเมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่มีโอกาสเลิก หรือว่ามีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึงภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คืออยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้นะครับ ความปรารถนาแรงกล้านี่คือเป็นความหมายที่ดี ซึ่งอันนี้มันก็แบบบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือคุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์หรือว่ามนุษยสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่มาคุยกับคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนแบบธุรกิจงานของคุณอาจจะมีเรื่องของคนมาติดต่อทำให้คุณแบบจะได้เรื่องของรายได้เรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่เรามีความรู้สึกเราสามารถทำมันได้ดี แล้วก็เป็นโอกาสในการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ อันนี้ก็สามารถแปลความหมายลักษณะแบบนี้ได้นะ ซึ่งซึ่งมันมันเป็นทิศทางบวกอะที่ดีอะเออใช้ได้เลยนะ แล้วก็มาดูนี้ก็คือดาวทิพย์คิวปิโด ดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดแปลว่าครอบครัวหมู่คณะ การเข้าสังคม สมาคมศิลปะ การชุมนุม หุ้นส่วนครอบครัวบริษัทการพบปะสังสรรค์สมาคมไอ้คำว่าศิลปะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยคุณต้องไปวาดรูปไม่มันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะคำว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นลักษณะของแบบ เช่นทำงานออกมาดีผลงานออกมาดีหรือแบบเอ่อพอใจกับรายได้ผลประโยชน์ที่เราแบบพึงพอใจแบบนี้ก็ได้คือความพึงพอใจอย่างเงี้ยก็ได้มันเป็นปรัชญาที่เราต้องต้องมาประยุกต์ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปเจอศิลปะแบบเออโอ้โหต้องไปวาดรูปมันมันไม่ใช่ อันเนี้ยบางคนอาจจะแบบมองแบบนี้ไง คราวนี้เรามาดูดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ย เอ่อทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวดาวพุธ เนี่ย ซึ่งตรงนี้มันก็จะเอ่อ เป็นความหมายเรื่องแบบ ความคิดเรื่องการแต่งงานแนวความคิดทางด้านศิลปะเห็นไหมมีคำว่าศิลปะอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณไปวาดรูปนะ คุณอาจจะแบบผลงานคุณออกอาจออกมาดีหรือแบบทำงานออกมาดีอย่างนี้ก็ได้นะ การสนทนากันทางสังคมก็คือแบบ ความหมายของการสนทนาทางสังคมเนี่ย มีคำพูดดนตรีก็คือแบบ คือการเจรจาธุรกิจอย่างนี้ก็ได้คือหรือคุยกับ งานในองค์กรของคุณอย่างเงี้ยก็ได้นี่คือความหมายไง เราต้องเพื่อมันเป็นคำโบราณที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทย นะ คำโบราณแบบประมาณร้อยปีแล้วอะนะ แล้วก็ อันนี้คือ มีการมีเจตเจตจำนงที่จะแต่งงาน มี มีหัวในทางศิลปะเห็นไหม มีศิลปะอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปวาดรูปอะ เขาว่ามีหัวทาง มีหัวในทางศิลปะก็คือ คุณอาจจะแบบว่าขายของเก่งแล้วก็มีเออเหมือนเขาเคยได้ยินคำนี้ว่ามีศิลปะในการขายอ่าอย่างเงี้ย ก็ยังต้องใช้คำว่าศิลปะเลย ศิลปะในการขายเห็นไหม เฮ้ยทำไมฉันไม่ขายฉันเช่นฉันขายบ้านฉันขายรถ ฉันขายของออนไลน์ทำไมศิลปะมาจากไหนบางคนอาจจะงงอะคำพูดแบบ แบบ สำนวนไทยก็มีนะ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ มีศิลปะในการพูดเห็นไหม มีศิลปะในการขายของ มีศิลปะในการขาย ทำไมต้องมีศิลปะเห็นปะนี่คือคำว่าศิลปะไง มันไม่ใช่ว่าพอศิลปะต้องไปวาดรูปเข้าใจยัง แบบเนี้ย เอ่อคราวนี้ คิวบิโดเนี่ยเจอดาวพุธก็คือคุณจะมีเรื่องของการติดต่อการติดต่อที่ทำให้คุณได้เงินเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วย นะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นทิศทางที่ดีนะ คราวนี้เรามาดูเมริเดียนเมริเดียน อาชีพการงานตำแหน่งอ่ะ สิ่งที่ การดิ้นรนไปสู่ความสูงส่งชีวิตอันนี้ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาอาทิตย์แปลว่าช่วงนั้นคุณจะมีเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ว่า เอ่อค่าองศาอยู่ที่สิบห้าองศาราศีกรกฎสามสิบหกลิบดาอยู่พิกัดของดาวศุกร์ใน เอ่อเอ่อ ราศีตุลก็คือเรื่องของเงินเรื่องของความรัก กิจกรรมที่คุณมีการติดต่อที่ทำให้คุณสามารถที่จะได้ ในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ที่ที่สามารถเกิดขึ้น นะอันนี้ถือว่าดีคราวนี้เรามาดูเรามาสูตรรังสีคือดาวสองตัวรวมกัน นะ <coughs> คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับก็คือว่า เอ่อ คือเมริเดียนนี่มาเจออาทิตย์ก็คือเรื่องของความสำเร็จของคุณที่เกิดขึ้น อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็ เมริเดียนเนี้ยก็มาเจอดาวพฤหัสกับดาวทิพย์เซอุส ก็คือ สามารถแปลว่า ยินดีในการสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จ กิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชค โอ้โห มัน เออมันดีมากเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้คือแบบ แบบความหมายอ่ะ เวลาดาวมารวมกันเรียกว่าศูนย์รังสี ก็คือแบบเซอุสกับ เอ่อ ดาวพฤหัส คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของงานของคุณอย่างนี้ก็ได้นะ เรียกว่าโอเคเลยอะใช้ได้ แล้วก็เซอุสเนี่ยเขาอยู่ข้างองศาของ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดองศาราศีตุลสามสามลิบดาเนี้ย อันนี้ก็เขาอยู่พิกัดของ เอ่อ ดาว เอ่อ พฤหัสกันในราศีธนูคือการติดต่อ ที่มีเรื่องการขยายตัวการติดต่อชาวต่างชาติหรือการติดต่อกับเป้าหมายที่อยู่ไกลๆแล้วก็มีความสำเร็จที่ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะ ใช้ได้ แล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อ ก็คืออังคารกับดาวทิพย์คิวปิโดมารวมกัน เรียกว่าศูนย์รังสี เราสองตัวรวมกันเรียกศูนย์รังสีคือดาวอังคารกับดาวทิพย์คิวปิโด center ตรงกลางเรียกจุด midpoint นี้มาเจอกับอะไร จุดที่มาศูนย์รังสีตรงนี้ก็มาเจอกับดาวทิพย์ เอ่อแอดเมตอส แอดเมตอสคือสภาวะวัตถุดิบต้นตอ เอ่อ อันนี้ก็สามารถตีความหมายว่า คุณอาจจะมีเรื่องของ เอ่อ คุณอาจจะมีของบางอย่างหรือว่า เช่นสินค้าหรือว่าของบางอย่างที่คู่แข่งอาจจะไม่มีเหมือนคุณแต่คุณมีแบบนี้ก็ได้แล้วคุณสามารถที่จะ ทำรายได้ทำเรื่องความสำเร็จหรือบางคนแบบ อาจจะแบบมีฝีมือในการทำบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเนี่ยคู่แข่งหรือว่าหน่วยงานอาจจะแบบไม่มีเหมือนคุณซึ่งคุณอาจจะแบบทำได้ มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น pattern astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า เอ่อคุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร pattern astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีมันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีนเอ่อตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันมัน พ่นพ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันมันพ่นพ่นไฟได้ เออ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างเอ่อวังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะ โต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ เออใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วแล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน เอ่อมีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่น ตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม อ่า แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครทำสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนปีนกำแพงเหมือน เหมือนภูเขาที่มันชันแบบแปดสิบองศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันมันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดินสามสิบเซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ เอ่อ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด แล้วคุณก็สามารถที่จะแบบ มีภาวะ ทนทานกับงานที่มันบีบคั้นหรืองานที่เร่งๆหรืองานที่แบบ ต้องใช้ ทักษะแล้วก็ ความมานะแล้วคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์บางอย่างได้ในลักษณะที่ สภาวะที่กดดันบีบคั้นได้ดี แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ ก็มาเจอดาวพฤหัสกับ ดาว นี้ ดาวพลูโต ซึ่ง พลูโตอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาราศีมกรสามสิบเก้าลิบดา คือเขาอยู่ในราศีมกรก็คือ ราศีมกรก็คือแคปริคอนก็คือแพะภูเขาก็คือดาวเสาร์ ก็คือไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จใช่ไหมสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาเหวได้ใช่ไหมไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณอาจจะแก้ไขปัญหาบางอย่างที่มันยากๆได้ แล้วก็พอแก้ไขแล้วคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยดาวพฤหัส เช่นในเรื่องของความรักคุณอาจจะไปเจอ คนที่มีข้อแตกต่างคุณเข้าใจกันอย่างนี้ก็ได้นะหรือในเรื่องของเรื่องของงานคุณอาจจะแบบทำงานเก่าที่มันค้างค้างมานานหรืองานที่คุณต้องแก้ปัญหาได้ แล้วคุณสามารถทำได้ดีแล้วคุณแก้ปัญหาคุณสามารถทำให้ได้รายได้ได้ผลประโยชน์หรือว่าได้ความดีความชอบได้เพราะว่า ดาวพลูโตอยู่เรือนตาที่สองก็คือเรื่องของ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือแก้ปัญหาทำออกมาแล้วแบบถูกใจกับ หน่วยงานถูกใจกับคนที่เขามาติดต่อให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณอย่างเงี้ยก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งใครฟังครั้งแรกจะงงฟังหลายรอบนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่องนะครับช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาท ช่อง Uranian Line รายเดือนแปดสิบบาทคุณเป็นสมาชิกสองช่องคุณ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีนะครับ มูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะคุณจะได้รู้ว่าคุณอยู่ในราศีไหนครับ เพราะว่ามันจะเป็น ดวงดาวของคุณแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะเป็นวันเดือนปีเกิดของคุณเลยนะครับมันจะ คือมันอยู่คุณไปตลอดชาติเลยตลอดชีวิตของคุณเลยแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมชีวิตฉันเอ่อทำไงทำงานนี้ประสบความสำเร็จทำไมทำตรงนี้แล้วแบบจะรวยทำอย่างนี้แล้วแบบเออมักจะมีปัญหาอ่าทำไมความรักฉันมักจะเจอเรื่องอย่างนี้ทำไมความรักฉันมักจะแบบมีอะไรที่มันแปลกๆเข้ามาแบบเนี้ย แล้วก็วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่ตรงกันจะไม่เหมือนกันนะครับแนะนำเป็นสมาชิกสองช่องเลยจะคุ้มที่สุดในโลกเลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPhone เห็นปุ่มสมัครคุณ add ไลน์มาผมจะหาวิธีให้สมัครคุณได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่เห็นปุ่มสมัครแต่สมัครไม่เป็น มีเงินอยู่แล้วอยากสมัครโอ้โหไม่เป็นปัญหาหรอกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองช่องจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย คุณ add ไลน์มาผมจะหาวิธีคุณสมัครได้แน่นอนนะครับเราจะได้เป็นสมาชิกคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ เอ่ออันนี้ผมก็เลยเออบอกจริงๆเป็นสมาชิกช่องได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันขึ้นไปนะครับระหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณานะครับ ชีวิตคุณจะมีความสุขชิลมาก แบบโอ้โหแบบมันดีมากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายได้ YouTube แบ่งให้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ YouTube หักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่าย เงินนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาให้ผมแบบ เป็นค่าใช้จ่ายในการทำคลิปเนี่ยแหละนะ อันนี้ก็เลยมา ประชาสัมพันธ์เราจะได้มาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อก็คือว่า เราจะเอาสมการสามตัวเลย อังคารคิวปิโด แล้วก็ มา นี่ เขาเรียกว่า สมการสามตัว A บวก B ลบ C มาเจอดาวเอ่อมันเจอเมริเดียน ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล สมการสามตัวนี้ A บวก B ลบ C อังคารคิวปิโดเมริเดียน มาเจออะไร นี่ เจออย่างนี้ จุดเจ้าตาย Ascendant กับเอ่อ ดาว ทิพย์เซอุส ซึ่งนี้แปลว่า สามัคคีคือพลังร่วมงานทางศิลปะกัน เอ่อ กิจกรรม กิจกรรมที่มีการปฏิบัติงานแล้วประสบความสำเร็จได้ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่บวกก็อย่างที่ผมบอกไอ้ดาวทิพย์เซอุสเนี้ย บางคนอาจจะงงมันแปลว่าอะไรมาอ่านให้คุณฟังนะคุณจะได้ประยุกต์กับอาชีพสิ่งแวดล้อมคุณ ดาวทิพย์เซอุสก็คือการอำนวยการทิศทางอำนาจที่ต้านทานไม่ได้ ความหมายทั่วไปการกระทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้กิจกรรมที่มีแผนโดยสมบูรณ์เป้าหมายระยะยาวเครื่องจักรใช้พลังงานไฟหรือความร้อนรุนแรง การระเบิดของไฟดวงใหญ่เครื่องจักรกลผลผลิต เครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟเช่น ไม่ต้องไปอยู่โรงงานถลุงเหล็กอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง คือบางคนอาจนึกภาพงั้นเครื่องจักรใช้พลังงานไฟเช่นมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาเห็นไหม ความร้อนรุนแรงมันแปลว่าอะไรไม่ใช่ว่าโอ้โหไปหลอมเหล็กไม่จำเป็น มือถือคุณคุยคุยคุยไปนานแบตเตอรี่ข้างหลังก็ร้อนใช่ไหมคอมพิวเตอร์ใช้ไปนานมันก็ร้อนเห็นไหม การระเบิดของไฟดวงใหญ่มันแปลว่าอะไร มันมันสามารถประยุกต์ได้ก็คือข้อความไลน์ที่เด้งมา Messenger ข้อความที่มาเสียงกริ๊งโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม เครื่องจักรกลก็คือมือถือคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยผลผลิตก็คือ เอ่อความสำเร็จไง การกระทำเป้าการกระทำตามเป้าหมายเนี่ยโดยสมบูรณ์ อันเนี้ยก็คือ Ascendant ก็คือ สิ่งแวดล้อมอะสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็คือ สิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานอย่างเงี้ยญาติสนิทคนที่เรารัก ก็คือคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่ากิจกรรมที่ทำให้คุณมีโลกสีชมพูอย่างเงี้ย หรือแบบจะเป็นเรื่องของเงินก็คือกิจกรรมที่ทำให้คุณมีการติดต่อสามารถที่จะแบบ เอ่อเช่นเจรจาประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ กิจกรรมที่มีการติดต่อที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า งานไปได้อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าถูกใจเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูจุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งนี้ sensitive point ตรงนี้ก็ มาเจอกับจุดเมษจุดเมษคือการเกิดกับดาวศุกร์แปลว่า เกิดความรักครั้งใหม่หรือว่ากิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีเรื่องของความรักอ่าไหม หรือบางคนอาจจะแบบสนใจเรื่องงานเงินก็สามารถแปลว่า กิจกรรมที่ทำให้คุณได้เงินเอ่อเงินใหม่หรือว่าได้เรื่องเรื่องความสำเร็จลูกค้ารายใหม่ แบบนี้ก็ได้ คือแบบ เพราะว่า จุดเมษกับดาวศุกร์กับเมริเดียนสามารถแปลว่ามีเสน่ห์แรงเห็นไหมน่ารักใคร่เห็นไหมเป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไปเห็นไหม เรื่องราวเกี่ยวกับการสมรสสำหรับบุคคลเพศหญิงแต่งงานเพราะความรักเห็นไหม คือ มันมีแต่ความหมายด้านบวกอะนะ ศุกร์เมษแปลว่าความสวยงามเงี้ย ความรักของบุคคลทั่วไปเห็นไหม อันเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลายอันเป็นที่รักของคนทั้งหลายก็คือ คนซื้อของคุณคนแบบ เห็นผลงานคุณแล้วแบบติดต่อคุณมาแบบนี้ผลงานคุณทำแล้วองค์กรแบบชื่นชมแบบนี้เห็นไหม <coughs> ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกหมดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ แบบอย่างดีเลยอ่ะแบบวันนี้ผมพูดอย่างใจจริงนะกดไลค์เป็นให้ให้กำลังใจ กดติดตามเนี่ยโอ้โหแบบ คุณจะประสบความสำเร็จเลยอ่ะเออแบบสุดๆนะ ก็ฟังกันหลายรอบแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีครับสถิตอยู่ทุกๆคนขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับความยากลำบากไปได้นะครับ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคงนะครับประสบความสำเร็จ มีความรักที่หวานชื่นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ